สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ที่น่ารักทุกท่าน วันนี้ก็มาเจอกับป้าอ้อยนทีทองอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าอ้อยจะพามาชมระดับน้ำและปริมาณน้ำนะคะ บริเวณเหนือเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูจะอยู่ ด้านเหนือเขื่อนนะคะ อุบลรัตน์จะอยู่ใต้ลงไปนะคะ จะเป็นหน้าเขื่อนที่เรามองเห็นลิบๆนะคะ จะเป็นหน้าเขื่อนนะคะ ของเราเนี่ย อำเภอโนนสังเนี่ยจะอยู่เหนือเขื่อน ซึ่งปริมาณน้ำณปัจจุบันวันนี้วันที่ 22 ตุลาคม พศ 2564 นะคะ ปริมาณน้ำได้เพิ่มขึ้นทุกวันนะคะ ได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเมื่อวานนะคะ ปริมาณน้ำของเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ จะอยู่ที่ 105% นะคะ ซึ่งเต็มเขื่อนแล้วนะคะ ซึ่งเต็มเขื่อน 100% เต็ม อ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ ก็จะน้ำก็จะหนุนเอ่อขึ้นมา ทางด้านเหนือของ เขื่อนนะคะ คือ ทางเทศบาลตำบลโนนสังนี่เองนะคะ ซึ่งที่ป้าอ้อยยืนอยู่ตรงนี้นะคะ น้ำเหลืออีกประมาณเมตรกว่าๆก็จะถึง สันเขื่อนดินนะคะ ที่ตรงนี้นะคะ เรามาดูปริมาณน้ำนะคะของเช้าวันนี้นะคะ ของเช้าวันที่ 22 ตุลาคม พศ 2564 เวลา 8 โมงนะคะ ระดับน้ำ อยู่ที่ 182.52 มรทก ปริมาณน้ำอยู่ที่ 2,641.85 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ ซึ่งจะเป็นปริมาณน้ำทั้งหมดอยู่ 108.66% นะคะ และปริมาณน้ำไหลเข้าอยู่ที่ 94.97 ล้านลูกบาศก์เมตร นายพงศกรเรืองมนตรีผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงไฟฟ้าพลังน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กล่าวว่าน้ำได้ล้นได้เต็มเขื่อนนะคะ เต็มปริมาณความจุของอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ ได้เต็มแล้วแล้วก็เพิ่มขึ้นมาตอนวันนี้ก็คือ108นะคะ เกิน 100% มาละ 8.66% นะคะ ซึ่งตอนนี้อาจจะทำให้น้ำเอ่อขึ้นมาฝั่งเหนือเขื่อนนะคะ อาจจะน้ำเพิ่มทางนี้สูงขึ้น และก็ระบายออกด้วยนะคะ ระบายออกอยู่ที่ 24.08 ล้านลูกบาศก์เมตร น่าจะเพิ่มปริมาณระบายออกเรื่อยๆนะคะ ถ้าน้ำไม่ทำให้น้ำท่วมมากขึ้นนะคะ ของฝั่งใต้เขื่อนนะคะ โปรดติดตามสถานการณ์นะคะของระดับน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ ได้ที่ช่องป้าอ้อยนทีทองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอขอบคุณมากและสวัสดีจ้า